สวัสดีครับผมวันนี้จะมาสอนการ บอกอยากปิดโปรแกรมค้างฮะ <laughs> ชื่อคลิปนี่ ง่ายๆฮะ คุณอยากปิดโปรแกรมค้างฮะ โปรแกรมหนึ่ง โปรแกรมนี้ฮะ Photoscape ฮะสมมุติครับ ทำอะไรอยู่ฮะทำงานอยู่ฮะอยากปิดมัน คลิกขวา Start Task Manager เร็วถ้าเร็วไปก็ขออภัยฮะ ถ้าค้างอะมันจะเขียนวงเล็บไว้ฮะวงเล็บเปิดแล้ว not recording แล้ววงเล็บปิดครับ คุณก็ เอาเมาส์คลิกที่โปรแกรมที่ค้างนะฮะ แล้วก็ take ไปเลยนะฮะ สมมติว่า ไปกดคีย์ลัดฮะค้างทั้งจอครับ กด Control Internet จุดหรือ delete ก็ได้นะฮะผมขอกดเป็น delete แล้วกันฮะ ปั๊บ คุณจะไม่เห็นอะไรนะฮะหน้าตาเปล่าแต่ถ้าคุณลองทำแล้ว มันจะเป็นหน้าจอสีฟ้า มันจะมีบรรทัดสุดท้ายฮะ กด Start Task Manager ฮะ ไม่ต้องสนใจอันอื่น ปั๊บ มันก็จะเป็นหน้านี้เหมือนเดิมฮะ จะเป็นแบบนี้ ก็ ปิดไปเลยฮะ แค่นั้นนะฮะ สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ